นี่อะไรอะ อ๋อขายปลาให้ปล่อยหรือเปล่า
ขายปลา
อ๋อ
โอ้พรุ่งนี้วันจันทร์พรุ่งนี้วันจันทร์เช้าเราก็ซื้อปลามาก็ได้ถ้าจะปล่อย
ทำไมเขาต้องโบกกันด้วย
เอ้าโบกเรียกลูกค้าไง
อ๋อ
มันเหมือนเต่าขาพิการอยู่ข้างนึงอะเพราะว่าขาข้างหน้าเนี่ยมันจะไม่ค่อยไอ้นี่ แต่เขาก็ดีใจนะโหลอย แต่อยู่ที่เนี่ยมันไม่ตาย เออเนี่ยดอมแล้วดอมแล้วดอมแล้ว
ว่ายน้ำเป็นนะ
เรียกว่า ปรับสภาพ
ปรับสภาพ
เขาปรับสภาพตัวเอง ไปขึ้นอยู่นู่น ดีใจ อันนี้ต้องหาอาหารกินเองแล้วนะ ไม่มีให้กินถุงเปล่าอย่างที่บ้านแล้ว
นี่แหละผักบุ้งผักอะไรเนี่ย ตรงเนี้ย
อืม นะ อะไรจะดีเท่ากับการได้เป็นอิสระเนาะ
ไปนู่นแล้ว
ฮะ ค่อยๆออกไปทีละนิดทีละนิดยังยัง
ยังยังชูคออยู่
โลกกว้าง